ดิฉันในนามของอบดีนขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้า ร่วมรับฟังกันอย่างล้นหลามในวันนี้นะคะ วันนี้นับเป็นครั้งแรกที่เราได้จัดการสัมมนาซึ่งเป็นการ ร่วมมือกันของสามบลจนะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราสามบลจนะคะจะถามว่ามีความสัมพันธ์อะไรกันพิเศษไหมก็คือทุกบลจเนี่ยเรากลมเกลียวกันอยู่นะคะ
ทางบลจกรุงศรีกับบลจอาเบอร์ดีนเนี่ยมาร่วมกันจัดสัมมนาเพราะว่าพี่ตู่ก็เห็นว่าเรามี วิธีการบริหารจัดการที่โดดเด่นแล้วก็ อยู่ใน มุมมองเดียวกันนะครับแล้วก็มาให้ความรู้กับ ผู้ลงทุนนะครับว่าในสไตล์ของเราเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะครับ
คืองานในวันนี้เนี่ยพี่ก็คิดว่านึกถึงคอนเซปต์ร้านข้าวต้มริมทางนะคะคือเวลาถ้ามันเป็นร้านเดี่ยวๆหรือขายผลไม้แผงเดี่ยวๆเนี่ยมันคนไม่ค่อยแวะต้องมีเยอะๆแต่แทนที่เราจะต้องรอให้ตลาดหลักทรัพย์มาคอยจัด นะคะว่าหลายๆบลจจัดงานทีเนี่ยมันนานก็เลยไปชวนทางกรุงศรีแล้วก็ทางอเบอร์ดีนคือเป็นพวก bottom up และ active management เหมือนกันนะคะก็เลยมาแล้วบอกว่าเอ้ยเราลองเปิดใจกว้างกันดีกว่าอย่าไปคิดเขาคิดเราแล้วมาอย่างเงี้ยมาให้มุมมองให้ความรู้คุณก็จะได้เจอ ซี อี โอ ทั้งสามคนแล้วก็ตัว main ก็คือ ซี ไอ โอ Chief Investment Officer สามคนนะคะซึ่งก็ขึ้นมาให้แนวคิดของเขาเป็นอย่างไรอันนี้พี่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนทั่วไป